เฮ้ยอย่า ขึ้นไม่ได้
โอ้ no
อะไรวะ เอา
แม่งกูหันไปข้างหลังกูเจอซีมมองดู
โอ้ no
การเสียสละไม่เป็นศูนย์ รู้เต้นอะไรนะ
เดินมาเห็นไอ้นี่ไอ้ยาพูเดินฝั่งโอ้ no
กูไปติดอยู่ในลิฟต์
โอ้ยอันนี้มันดีจริงๆโลเนี้ยใช่ไหมเจ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้จริงเลยจริงขนาดนั้น
โลกูมันโหลดช้าอย่ามาเดินตามกูขอร้อง
เอ้ย
โลกูมันยัง UI เลยเนี่ย
กูไม่ฆ่ามึงหรอกแต่ไอ้นูจะฆ่ามึงแล้วเชื่อกูไอ้นูจะฆ่ามึงหนีแล้วทุกคน
โอ้ ย เฮ้ย
ไอ้นูจะฆ่าเรา
หนี
เอ้ยกูออกมาสู้กับมันแน่
เฮ้ยระวัง
อุ้ยเฮ้ย ไปยิงยิงไอ้กูไปจริง จริง
เอ้ยเจะเรียกยิงกูนู้กูจะรอดแล้ว
สวัสดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โดนเลยจังหวะนี้
เอ้ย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 
ไอ้หนูช่วยหนู
รู้ยิงไม่ออกเหรอ
จู ไอ้หนูวิ่งไม่ออก
ตายแล้วทีแม่ง
เอ้
โอ้ยยังมากด
ย
แล้วมันทำมีดกูบักด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ โห
ไอ้นี่อยู่ใต้ขาไอ้นี่อยู่ในท่อ
ใช่น้องอยู่ในท่อ
เงียบๆไป
น้องอยู่ในท่อ ไอ้ด้วยขโมย ไอ้ขโมย
ให้ข้าได้
ไป แต่มัน
กูรู้แล้ว
ปืนมันติดโต๊ะ ปืนติดโต๊ะ
โอเคกูรู้แล้วใครเป็น
เฮ้ย กระสุนปืนโง่ เฮ้ยมีคนแอบผมมีคนแอบ มีคนแอบ
เงียบไปเงียบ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 
ว่าแล้วตรงนี้ต้องเป็นห้องลับตรงนี้กูน่าจะเข้าไปยิงมึงก่อน
มันยิงไง
เรียบร้อยมีคนแอบครับมีคนแอบ
ไอ้ฆาตกรกระจอกฆ่ากูไม่ได้หรอก
ไอ้ท่อระบายน้ำท่อ
ไอ้โว้มันอยู่ใต้ดิน
เอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
ระบายน้ำเข้า
พวกมึงไม่ชนะหรอก
อ๋อครับจังหวะนี้
เข้าไปเลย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 
เอ้ย
เปิดเกมอีก
มาอยากเจอมานานแล้ว
เอ้ย ไม่เดี๋ยวมาเป็นกู
วันนี้ ยัง
นี่ ยิง ยิงมั่ว ยิงมั่วแล้ว
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละก็ไม่อายกูว่าเลยกูยิงไม่ทัน คือว่าไอ้คนที่มันเงียบๆเป็นแน่นอนยิงไม่โดน
นี่ครับจ่า
ยิงเลย
ไม่ยิงมึงเมื่อกี้เนี่ยคือตอนแรกก็เล่นไก่ฟิล์มอยู่แล้วอยู่มันก็ไอ้นี่หว่า
มึงไปตอนไหนวะ กูหามันไม่
เอ้ย
ไอ้เกมแย่ไง
มึงออกไปตอน
กูว่าหนูไม่ใช่ฆาตกรหรอกเว้ย
ไอ้นุ๊กมันเข้ามา กูเห็น
ใช่ เอ้ยมึง
ไอ้ภูข้างหลังไอ้ภูข้างหลังกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ตรงไม่ เอา นี่เลย
อุ้ย
เอ้ย
โอ้โหฆ่าไม่ได้สักคนอ่ะเอ้ย
น้องแม่งอ่อนกว่าหนู
ยังไม่ตายตะโกนเลย เว้ยห้องอะไรกัน
เบื่อยังเป็นฆาตกรเนี่ย
อะไรวะ
กูเป็นฆาตกร
มันผมเปิดเลยเป็นฆาตกร
ไม่กูเป็นฆาตกร
เอ้ยเอ้ยไอฟีนี่แฝงเอาแบบ อยู่ๆวิ่งมาหากู โอ้ยฟีเป็นแน่ทุกคน
ไอ้ด้วย
เอ้ยเป็นไรอ่ะ
ไอ้ด้วย
อุ้ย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 
เอา เอากูรู้แล้วใครเป็น
ไอ้เจโคตรกากไอ้เจโคตรกาก
ไอ้เจมุกหลอกอ่ะมุกหลอกกูอ่ะ
เอ้ยเจ๊ โอ้